ใจพี่น้อง <coughs> สวัสดีเศร้าๆมื้อนี้แม่ตู้สิ <coughs> ไปหาแม่ใหญ่ เอ่อแม่ใหญ่เป็นญาติผู้ใหญ่เนาะก็เหลือบ่กี่คนแล้ว สิเอาเงินไปให้เพิ่นคือมาทุกที่ก็ให้เพิ่นทุกที่ล่ะเพิ่นกับพระเฮาอะเนาะ พระแม่ตู้บิมก็เหลือบ่จักกี่องค์อะล่ะ เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
หยังเฮ็ดหยังไว้
อ่าแม่ตู้บิมมายามแม่ใหญ่มายามแม่ใหญ่มาซื้อขนมมาอุดหนุนเรา
เออเออ เออเออ
เออเดี๋ยวอันสิไปให้หลานน้อยนี่ อันนี้อันนี้เป็นญาติผู้ใหญ่เนาะคือจังญาติผู้ใหญ่แม่ตู้บิมเนาะ
อืม เออ
แล้วก็เพิ่นก็ยังขายของอยู่ประจำหมู่บ้านร้านแรกแล้วบ่แม่ใหญ่ร้านแรกร้านแรกในหมู่บ้านนี่เลยสามสิบสี่สิบปีแล้วมั้ง
อืม แม่น
เราก็ขายของเราอยู่หุ่นทางหลังร้านเป็นร้านของซ้ำเนาะของซ้ำตามหมู่บ้านเท่านี้แหละเราก็ขายของเรามาแม่ตู้ก็มาอุดหนุนเรามาซื้อ มาซื้อถุงเท้ามาซื้อถุงเท้าเออ
ได้ เดี๋ยวนี้แกขายได้มื้อละร้อยสองร้อย
เออมามาซื้อขนม <laughs> สนับสนุนแม่ใหญ่เดี๋ยวจังสิไปหาแม่ยายทวดเนาะเดี๋ยวมาเจอกัน
อืม
นี่มาฮอดเราจะมาหา หายายทวด หายายทวดอ่าหลานน้อยมาเปิดประตูหมากัดหรือเปล่า ไม่ครับ โอเค เปิดประตูเปิดประตู อ่า โอเค เฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
เขา
แม่ยายสวัสดีจ้า
เออหวัดดี
มาหาแม่ยายทวดพระก็เหลือบ่จักองค์แล้ว พระแม่ตู้บิมนั่น เดี๋ยวสิอันเว้าน้ำเว้าน้ำกอง โอเคเปิดละ ประมาณนี้แล้วเหรอ
มันจะตำกันมันจะตำกัน
โอ้โห แม่ตู้บิมกำลังสิปลูก
ขุดปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ โอ้ตรงนี้มันมันหินแห่ทั้งนั้นเลยแม่นี่หินแห่
ใช่น้ำอยู่ปะ
บอกให้รดน้ำเยอะๆทำไมรดแค่นี้วะมึง
อ้าวตรงนี้หลายกระมู อ้าวหนูว่าตรงนี้หลายกระมูเด้ หนูว่าตัวอะไร เนี่ย
เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน
บูคุณอ่ะ
แม่กู้คุดบ่ไหวให้ลูกมาซอย แม่ตู้เดี่ยง โอ้ บ่ไหว เผาแล้วให้ให้ผู้ผู้หนุ่มเขาขุด โอ้
ใส่มันเป็นมุนๆมันสีเข้มได้แม่
ระดับ ระดับหนูนี่ใส่อันเดียวอ่ะ
เอาเป็นผงๆกับพ่อแล้ว
ใส่ขี้งัวน้ำขี้งัวเอามาอีกลูก เอามาอีก
ใส่หลายมันสีเข้ม
เอา มึงเทียมและบ่
โอ้ย ครู่บอกเนาะ
มันสิเข้มมาสั่ง พอแล้วบ่ เดี๋ยวสิหยุด โอเค แม่ตู้บิมปลูกทับทิมก่อน ต้องเอาต้องเอาถุงพลาสติกออกเด้ ปลูกทับทิมครับปลูกทับทิม จังซี่ได้แม่บุ้ย แน่
ปลูกยักษ์ต้นปลูกอีกบ่
ปลูกสองสามต้นปลูกวัดสวน เฟื่องฟ้าเอาบอกท่านผู้ชมปลูกเฟื่องฟ้าเนี่ยนะ บอกเลย
เรื่อง อ่า
ปลูกเฟื่องฟ้าครับผม นี่ เฮ้ยมันเดี้ยงไปเปล่าวะ นี่ละ อันนี้ไปทิมอ่ะ ไปทิม
ดึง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  ตกแต่งบ่
อืม
ตกแต่งยังตรงไหน แล้วรู้ตกแต่งหายบ่
อ่าเดี๋ยว
บ้าหรอก
โอเค